มาดูว่า เรา ปลูก ผลไม้ เรียกว่า บริเวณมีประมาณเท่าไหร่แล้วก็ปลูก ให้เกิดประโยชน์ มีทั้งผลไม้มีทั้ง ผัก ที่จะมานำมาทำ อาหารได้ แล้วก็ปลูกไว้สองปี
สองปี
สองปีสองปีสองปีกว่า
สองประมาณ
ลูกเรานะ
สองปีครึ่ง
สองปีสองปีครึ่ง ตอนนั้นเราปลูกไปเนี่ย ลูกก็อยู่ในท้องนะ ตอนนั้นเราปลูกไปเนี่ยก็เราก็ถ่ายวิดีโอไปด้วย เดี๋ยว ให้สาวพาไปดูว่าที่เราปลูกไว้อะตอนเนี้ย มันต้นใหญ่แค่ไหน ที่ว่าสองปีกว่าเนี่ยแล้วก็ มันมีลูก มีผลผลิต ให้เราได้กินกันแล้วก็ จะได้มีประโยชน์กับ ท่านผู้ชมครับ ไปเดี๋ยวสาวพาไปดู
สับปะรดก่อนค่ะ มีสองสับปะรดสองพัน พันภูเก็ตกับพัน ของประจวบ
ไปไหน ลูกใหญ่มากเลยใช่ไหม
ลูกใหญ่ <laughs> ลูกประมาณสามกิโลอ่ะ
ลูกหนึ่งประมาณสามกิโล สาม มดกัดพี่แหละ
เขาบอกว่ามีมดแดงมีมดเอาถุงห่อเพราะว่ากระรอกมันชอบมันหอมไงมันจะมาก็จะมาเจาะแต่ที่เขาปลูกขายเขาจะพ่นยาฉีดยาแต่นี่ปลูกธรรมชาติเราไม่ได้ฉีดยา ก็เลยเอาถุงมาห่อกันตัวกระรอกมาเจาะ
เดี๋ยวพี่ไปยืนพูด ต้นสับปะรดอันนี้พันธุ์อะไร
พันธุ์ของประจวบซื้อที่ซื้อพันธุ์มาจากประจวบ
อ๋อเนี่ยคือพันธุ์ที่เราซื้อมาจากประจวบเมื่อสองปีที่แล้ว กี่กี่แขนงสาว กี่ต้นนะ สี่ห้าต้นมั้ง
สิบต้น ซื้อมาสิบต้น
เราซื้อมาจากประจวบเนี่ย
ต้น
ประมาณสองร้อยกว่าต้น
เอามาขยายพันธุ์เอง
ทานไม่ไหวเอาไปต้องแบ่งขายแล้วฮะก็คือว่า สิ่งเหล่านี้มันมีประโยชน์นะครับถ้าเราปลูกแล้วก็ เราดูแลดีๆโดยข้อสำคัญนะครับอันนี้เราไม่ได้ฉีดยาเนี่ยทำให้ผู้ที่รับประทานก็สุขภาพดีด้วย แล้วก็ลูกใหญ่จัง นะ
ลูกประมาณสามกิโลอ่ะ
แล้วแล้วพูดถึงว่าคนที่ปลูกขายเขาเขาทำอย่างนี้บ้างไม่ได้เหรอ
<laughs> มันเสียเสียเวลาไง
เสียเวลา
<laughs> เขาก็เลยพ่นยา
อ๋อ อ๋อ อ่ะแล้วแล้วที่มีถุงนี่คือ
มันใกล้จะสุกแล้วก็ก็ เลยห่อกันตัวกระรอกเพราะกระรอกมันชอบมันก็จะมาเจาะเจาะแล้วก็มันจะเป็นรู
อ๋อ อืมอืมอ่ะงั้นเดี๋ยวสาวพาไปดูต้นอื่น
อันนี้ที่ห่อห่อคือ
เนี่ยต้นลูกใหญ่ๆเลยใหญ่ๆจ๋าๆเลยไหมมะ
ที่ห่อห่อใกล้สุกแล้ว
ไป
ที่เก็บมีอยู่ลูก ที่ห่อมาแล้ว นี่ของของลูกเอ๋เนี่ย อันนี้มันยังยังไม่ไม่ไม่สุกนะเนี่ยยังอีกหลายวันอยู่เนี่ย
ไอ้ไอ้ที่นี่มันมีสองตาเหรอของแขนงเหรอ
สอง ไอ้แขนงนี่เหรอ
อ่า
แขนงอย่างนี้มันปลูกมันปลูกช้าก็ต้องแขนงที่แตกข้างๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้ฟันทิ้ง
อ๋อ โอ้ยเยอะมากเลย
มันแตกข้าง
แม่เขาเป็นคนมือเย็นเนาะ
นี่ นี่
ปลูกอะไรก็ลูกใหญ่ได้ผลผลิตเยอะ
ก็คือ สับปะรดมันจะเป็นลูกไม่ไม่พร้อมกันมันจะทยอยออก มันมีทั้งที่เป็นลูกและยังไม่ออกลูก มีพันธุ์ พันธุ์ของภูเก็ต
ไหนไหนนี่อ๋อนี่พันธุ์ภูเก็ตเหรอ
เป็นสับ เป็นสับปะรดกรอบ
สับปะรดกรอบพันธุ์ภูเก็ต
พันธุ์ภูเก็ต แต่ว่านี่ เพิ่งเพิ่งออกลูกมันก็ยังไม่ ยังไม่สุกทียังอ่อนอยู่
ยังไม่สุกทีนะครับ
ยังอ่อนอยู่
แปลว่ายังไม่สุกนะฮะ
อันนี้ลูกยังเล็กอยู่เพราะมันเพิ่งออกยังอ่อน
นี่ของภูเก็ตเหรอ
ภูเก็ตลูกยังอ่อนอยู่
เดือนหน้าพอได้ชิมไหม
อะไร
กล้วยแต่แม่ก็ส่งให้บ่อยเนาะ
เดือนหน้าน่าจะได้อยู่
อันนี้พันธุ์อะไรสาว
พันธุ์ภูเก็ตเหมือนกันเนี่ย
อุ้ยทำไมลูกใหญ่อ่ะ
ก็ไม่ใช่พันธุ์ภูเก็ตพันธุ์ พันธุ์ของประจวบ
อ๋อพันธุ์ของประจวบเนาะ
พันธุ์ประจวบ
ตาเต็มเต็มเลยเนาะ ไอ้ที่แม่ห่อนั่นสงสัยลูกใหญ่บึ้มเลยนะ
เยบึ้งแต่ว่ามันใกล้จะถูกแล้วต้องห่อก่อน
อืม
ไอ้นี่มันไม่เป็นไม่เป็นไรไงเพราะว่ามันไม่เจาะหรอกเพราะนี่ไม่หอม
อืม อืม ครับครับ